โอ้ เดี๋ยวอยากเห็นลายเซ็นแหม อยากเห็นลายเซ็นเนี่ย อันนี้เขามาฝากน้องกันบ่ครับ
แม่น
เดี๋ยว เดี๋ยว มาเซ็นใส่นี่ก่อนนะ <laughs> มาเซ็นใส่นี่ให้ก่อนนะ มาเซ็นใส่นี่ให้ก่อน เอานี่ เดี๋ยวขอลายเซ็นเลยได้บัดนี้
ใช่ ครูมโนรมซ้อมด้วย
อุ๋งอิ๋ง มาขอ มา เดี๋ยวฟ้าว อย่าฟ้าวไป
ยังชิดครับ
ข้อยก็งง ไปแต่ลายเซ็นก็บ่ได้เขียนชื่อจอง
เสียใจด้วย
เสีย คือเป็นแนวนั้น ไม่เอามัน ทำไมถึงทำกับฉันได้ โอ้ งงมาก โอ้ย ไปหาเก็บ เก็บ เก็บ ย่านเต็นท์เสีย ย่านเก้าอี้เสียพี่น้อง หาแต่งหน้าก่อน ครับ ป่วน เอาพี่น้องเบิ่งแหน่จะได้ <laughs> สงสาร ถืกแกล้งแล้วหนึ่ง เออ จองก็จอง เออ จองได้จองไปเนาะ เออ เออ เนาะ เออ น่าจะมีอีกตัวหนึ่งมาแล้วแหละนะครับ พี่น้องครับ <laughs> แต่ว่าลายมือน่ารัก ให้เซ็นซื่อๆ คิดตัวบักใหญ่หนึ่ง ป๊าด นี่เด้อลายเซ็นพี่น้อง นี่ล่ะ นะครับ โอ้ยเนาะ นี่นะครับพี่น้องครับ ตอนนี้น้องเช็คซาวด์อยู่นะครับพี่น้องครับ พี่ช้างกำลังสิแต่งหน้านะครับพี่น้อง จัดของแต่งหน้านะครับพี่น้องครับ เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้อยู่บ้านหนองคลับคล้า ตำบลท่าค้อ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ นะครับ มาพบพ้อกันได้ครับพี่น้องครับ สอดแจ้งอย่างแน่นอนครับมื้อนี้ครับ สอดแจ้งเด้อ นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ขอบคุณทุกคนติดตามนะครับ ขอบคุณทุกซับสไครบ์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมช่องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official นะครับ แล้วก็ขอบคุณที่พี่น้องบ่ข้ามโฆษณาด้วยครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ ถือว่าสนับสนุนศิลปินนะครับพี่น้องครับ สำหรับไลฟ์นี้กะบ่แม่นไลฟ์ สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องครับ กะพามาเบิ่งความดื้อ ความมึน ความซนคือเก่านะพี่น้องครับ ของน้องโซล่าครับ ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ พี่น้องครับ วันนี้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณเมจิกจากนะครับ JB ด้วยนะครับ ถ้าไม่ได้เมจิกก็ไม่ได้ลายเซ็นนะครับวันนี้ เนาะ นะครับพี่น้อง มื้ออื่นก็ยังอยู่ โอ้ มื้ออื่นเฮาไปทางอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องครับ ไปพบพ้อกันเด้อพี่น้องพิมูล พี่น้องสว่างวีระวงศ์ พี่น้องวารินชำราบ พี่น้องตระการพืชผล พี่น้องโขงจอกโขงเจียมมาเด้อพี่น้องครับ มื้ออื่นพ้อกันอย่างแน่นอนครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ พี่น้องครับ นะครับ อันนี้ก็คือ อันนี้สกอตพี่น้อง ว่าสิซื้อเอาไปให้คุณนั่นแม่สุภาพครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งว่ากันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปหาคุณแม่สุภาพ นามวงศานะครับ นี่ มื้อนี้น่าจะดามเป็นจำปาสี่ต้นคือเก่านะครับ พี่น้องครับ ก็เตรียมหมาไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ หมาสี่โตนะครับ พี่น้องครับ หลังเวทีกับของแท้ก็มีนะครับ มีสี่โตคือกันนะครับ หลังเวที <laughs> เนาะ นะครับ อุ้ย ว่าสิไปขอลายเซ็นจะได้จังเขียนตัวบักใหญ่ในวันนี้ เออ เจิม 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 เดี๋ยวมีเวลาสิไปเห็นนางเจิมอยู่ หาสามตัวตรงคือเพิ่น <laughs> เห็นบ่พี่น้อง รถเบรก รถพี่ อันต้นนิมนต์ชัยไปให้น้อง ไปขึ้นไปเล่นไปเจิม อุ้ย สามตัวตรงพี่น้อง เห็นบ่ เนาะ <coughs> ผู้ใดหมานกะ โอ้ย ดีใจนำครับพี่น้องครับ ผู้ใดบ่หมานกะงวดหน้าเด้อ มานำกันเด้อ งวดหน้าเด้อ สิไปให้นางเจิมอยู่นะครับ 12 นี้เจอกันนะครับ บ้านหนองคู ตำบลจาน อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษครับ ครบรอบน้องอุ๋งอิ๋งว่าซั่น ปกติมันครบรอบวันที่ 14 พี่น้อง แต่ว่าวันที่ 14 บ่ว่างนะครับ ก็เลยเป็นวันที่ 12 แทน 12 ปกติ แต่ 12 นี่ก็เคยเล่นอยู่หนองคูเด้ 12 ปีกายก็เล่นอยู่หนองคู 12 ปีนี้ก็หนองคูคือเก่านะครับ พี่น้องครับ เนาะ 12 นี่พ้อกันอย่างแน่นอนครับ เดี๋ยวสิพาไปขัวแมงจุจี สิพาไปขัวแมงจุจีอยู่แถวนั้นล่ะครับพี่น้องครับ เฮาสิไปเสิร์ชเบิ่งว่าสมาชิกจุจีอยู่นาน้องอุ๋งอิ๋งสิหลายปานใดนะครับ พี่น้องครับ เอ้า เนาะ <laughs> ความม่วนความซื่นอย่างแน่นอนครับพี่น้องครับ สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวน้องยูกิก็อยู่นอนอยู่นี่นะครับ ก็ยังดูแลน้องอยู่นะครับพี่น้องครับ น้องยูกินะครับ น้องป่วยบ่สำบาย พี่น้องพาไปหาหมอมามื้อนี้ครับ ก็ขอให้น้องหายไวๆนะครับ พี่น้องครับ เอาคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ